นั้นมาในเพลงไม่สมศักดิ์ศรีร้องเพลงถึงได้ใจกรรมการไปครับ
เนี่ยเวลาเขาร้องกันดีหมดเลยนะเขาแหมเสน่ห์แล้วก็เขา มีลูกคีย์ขึ้นอีกอ่ะคีย์ขึ้นเขาเสียงแล้วเขาเอาอยู่อ่ะมาดีเลยครับผม
ชอบเสียงชอบสไตล์เข้ากับตัวเอง
เสียงดีร้องดี กำลังก็ดี ผู้หญิง ดีขึ้นไปอีก เสียง ก็ร้องได้ดี ถือว่าดีเลย
พรุ่งนี้ก็จะมาในเพลงโชว์พลังอีกแล้วไม่ยากสำหรับคุณนิกแน่นอนมาเชียร์เขากันครับ
คุณ
อุ้ยมีคนติดตามแม่เพิ่มหนึ่งคน
ล้าน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จริง
สวัสดีค่ะ
อ่า เทียบกัน
เพราะว่าที่ที่บ้าน ก็
ดูดิ
ต้องยอม แล้วคุณทำอาชีพอะไรที่นั่น ก็ร้องเพลงเป็นหลักแล้วก็ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สดรายการตั้งแต่ออก
ต่อมา
แชมป์รอบแล้วก็รู้จักเยอะขึ้น ก็นิกมี
สวัสดีค่ะ ทานข้าวมื้อกลางวันกันหรือยังคะ
เอาตรงนะได้แชมป์จากเวทีเราไป ครั้งนี้หนักใจกว่าครั้งที่แล้วไหม สูสีครับ สูสีนะคุณได้เจอสองคนนั้นไหมแชมป์แชมป์อ่ะ เจอครับ เป็นไงบ้าง ก็ รู้ตังค์เข้าเซเว่นผมก่อนเลย บอกตรงนะมาประกวดที่นี้ ชีวิตดี
สวัสดีค่ะ
สองคุณนิก
ทานข้าวมื้อกลางวันกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ที่สามครับ
คุณอ๊อฟผู้จัดการร้านเกมในห้างเซ็นทรัลจังหวัดชลบุรี
ตอนนี้ทำมา ปีก็ประมาณ สิบห้า ปีแล้วครับผมนะฮะตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าๆนะครับกลางคืนก็ ร้องเพลงด้วยนะครับ เพราะว่าเราทำอาชีพที่เราชอบทั้งสองอย่างเลยนะฮะ
วันนั้นมาในเพลงพริกขี้หนูร้องสนุกเสียงดีกรรมการชอบแต่แม่บ้านไม่ชอบครับ
สวัสดีค่ะ เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ทานข้าวกลางวันค่ะ
เป็นอะไรกับติ๊กชิโร่
วันนี้นึกว่าแชมป์แชมป์สนุกอ่ะมันมันทำให้พวกเราสนุกไปด้วยมืออาชีพนะคะ
เขาทำให้พวกเราสนุกนะสนุกมากๆเลยมันมากเลยคือเขาไปกับเพลงอ่ะไปกับดนตรีทุกอย่างมันลงตัวมากสนุกมากเก่งค่ะ
วันนี้จะมาในเพลงแนวร็อกส่งพลังดูซิว่าคุณอ๊อฟจะไว้ใจกรรมการไปได้อีกหรือไม่
กินไข่แม่ ปกระเด่งปกระเด่งปกระเด่งสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาเข้าร่วมชมกัน รับประทานอาหารกลางวันของพ่อกับแม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง การค้าเจริญรุ่งเรือง ค้าขายเจริญรุ่งเรือง การงานเจริญก้าวหน้าทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหนึ่งร้อยสองไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> อันนี้แม่กินข้าวต้มกับปลา <laughs> มีปลา มีพะโล้ มีต้มจืด